โครงการ SML นะคะ ก็คือโครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคง หรือว่า SML ค่ะ ก็นับเป็นอีกหนึ่งนะคะ ในโครงการสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลแพทองธาร ชินวัตรค่ะ ก็ได้ดำเนินการค่ะ โดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะ หรือว่า สทบ. ค่ะ โครงการ SML นะคะ คุณผู้ฟังก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ปัญหาได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่การแจกเงิน แต่ว่าเป็นการสนับสนุนโครงการเล็กๆที่สำคัญของชุมชนที่มาจากความต้องการของคนในชุมชน ด้วยวงเงิน 200,000 300,000 แล้วก็ 400,000 บาทค่ะ ให้กับชาวบ้านนะคะ รวมตัวกันทำประชาคมตกลงกัน แล้วก็โหวตในสิ่งที่อยากจะพัฒนาชุมชนร่วมกันค่ะ เพื่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับโครงการ SML นะคะ คุณผู้ฟังก็จะแบ่งตามขนาดของหมู่บ้านนะคะ 3 ระดับด้วยกันค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยขนาดหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองขนาด S ค่ะ ก็คือประชากรไม่เกิน 500 คน จัดสรรเงิน 200,000 บาท แล้วก็ขนาดหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะคะ ขนาด M ค่ะ ประชากร 501 คนจนถึง 1,000 คนค่ะ ได้รับจัดสรรเงิน 300,000 บาท ขนาดหมู่บ้านและชุมชนเมืองขนาด L ค่ะ ประชากร 1,000 คนขึ้นไป จะได้รับจัดสรรเงิน 400,000 บาทค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ คุณผู้ฟัง ตามกองทุนหมู่บ้านนะคะ ก็ได้รับจัดสรรเงินจากโครงการ SML นะคะ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนขอรับการสนับสนุน แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดโครงการเสริมสร้างศักยภาพของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคง ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติค่ะ หรือว่าทาง สทบ. นะคะ และเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีมติเห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้กรอบวงเงิน 157,000 ล้านบาทค่ะ โดยมีโครงการที่ผ่านการพิจารณานะคะ จำนวน 481 โครงการ รวม 8,939 รายการค่ะ ของ 50 หน่วยงาน ภายในกรอบวงเงิน 115,375 ล้านบาทค่ะ โดยหนึ่งในนั้นค่ะ คุณผู้ฟังก็จะมีโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชนหรือว่า SML นะคะ ของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ หรือว่า สทบ. ด้วยค่ะ วงเงินที่ทางสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะ ได้รับจัดสรรลงโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชน SML ภายใต้งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ค่ะ ว่ากองทุนหมู่บ้านนะคะ ได้รับการจัดสรรวงเงินนะคะ จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจลงไปยังโครงการ SML อีก 4,000 ล้านบาทด้วยกันค่ะ ซึ่งก็จะทำให้โครงการดังกล่าวนี้นะคะ คุณผู้ฟังครอบคลุมทุกกองทุนหมู่บ้านเลยค่ะ แต่ทางรัฐ